สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้ก็มาพบกับช่างเก่งอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไป นานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ติดโควิดครับ Work from home work from home นะครับ ก็เลยไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ เพิ่งลงมาจากเครื่องสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็มาดูหน้าตากันนะครับ ว่ามันเป็นอะไร นี่นะครับ จะเป็น Digital fuel gauge นะครับ ก็ สภาพกล่องนะครับ นี่ สั่งมาจาก เว็บ ออนไลน์เนาะก็นะครับ มันเป็น ไม่ได้มาโฆษณานะครับ อันนี้ช่างเก่งสั่งมาใช้งานเองนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำวิธีการใช้งานเนาะ เดี๋ยวแกะกล่องกันเลย แกะออกมา ก็จะมีนี่ครับหน้าตา แพ็คใส่ถุงมานะครับ มีนี่ อันนี้จะเป็น เทอร์โมสตัตนะครับ อันนี้จะเป็น CT 100 โวลต์ เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิดอีกแล้ว CT 100 แอมป์นะครับ แล้วก็จะมี manual เดี๋ยวแกะดูสักเล็กน้อยนะครับ ก็จะมี ขนาดบอกนะครับว่าเท่าไหร่ และก็ยี่ห้อ แล้วก็การต่อแบบไหนนะครับ แล้วก็สเปค นี่สเปคนะครับ แล้วก็จะมี บอกตำแหน่งว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ละตำแหน่ง อันนี้จะเป็นภาษาจีน นะครับ เดี๋ยวแกะออกมาดูกันก่อน นี่นะครับ ช่องนี้จะไปต่อเทอร์โมสตัตนะครับ นี่นะครับ L กับ N นะครับ ต่อให้ถูกครับ AC in เนาะ L เข้า L N เข้า N นะครับ แล้วก็มี CT นี่นะครับ CT เข้าช่องนี้นะครับ เดี๋ยวช่างเก่งจะต่อให้ดูนะครับ หน้าตาเป็นยังไง นี่นะครับ ช่างเก่งจะต่อให้ดู นี่นะครับ มันจะเป็นมิเตอร์นะครับ จะบอกว่าตอนนี้ไฟเราอยู่ที่ 235 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวสีแดงๆคือเป็นแอมป์นะครับ บอกแอมป์ แล้วก็ W คือบอกวัตต์นะครับ แล้วก็ ตัวสี ตรงนี้จะบอกกิโลวัตต์นะครับ นี่เป็นเวลา ช่างเก่งจะต่อนี่ให้ก่อนนะครับ เทอร์โม นี่ครับ จะบอกว่าอุณหภูมิ 31 องศานะครับ 31 องศา ตัวนี้ CT ช่างเก่งยังไม่ต่อนะครับ CT ก็ต่อตรงนี้ นะครับ 2 ช่องนี้ แล้วก็ อันนี้ก็จะ ไปคล้องที่สายลายเนาะ ของ กระแสที่เราจะวัดนะครับ ก็ไม่ยากครับ FC นี่นะครับ นี่ช่างเก่งสั่งมาเนาะ นี่จะบอกกิโลวัตต์ฮาวกดได้นะครับ มันเป็นเมนู เดี๋ยว ช่างเก่งจะมา ติดตั้งเนาะ เดี๋ยว จะมีอีกคลิปนึงครับ การติดตั้งว่าช่างเก่งจะเอามาวัด อะไรนะครับ ก็เดี๋ยวลอง ติดตามใน EP ต่อไปนะครับ FC ทุกท่าน ก็ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างเก่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ